กาลามสูตร10ข้อที่1คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่า มา อนุสเวนะ ดูก่อนท่านทั้งหลาย อย่าปรงใจเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อถือด้วยการฟัง ด้วยการยิน ตามๆกันมา ต่อเมื่อใด ท่านได้รู้ ได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่า ธรรมเหล่านั้น เป็นกุศล เป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละ หรือควรปฏิบัติตามกาลามสูตร10ข้อที่2คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่า มาปรัมปรายะ ดูก่อนท่านทั้งหลาย อย่าปรงใจเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อถือ ด้วยการถือสืบๆกันมา ต่อเมื่อใด ท่านได้รู้ ท่านได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่า ธรรมเราใดเป็นกุศล เป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละ หรือควรปฏิบัติตาม ธรรมะสั้นๆให้มั่นคิด กาลามสูตร10ข้อที่3คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่า มาอิติกิรายะ ดูก่อน ท่านทั้งหลาย อย่าปลงใจเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อถือ ด้วยการเล่าสืบๆกันมา ต่อเมื่อใด ท่านทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่า ธรรมเราใด เป็นกุศล เป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละ หรือควรปฏิบัติตาม กาลามสูตร10ข้อที่4คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่า มาปิตกะสัมปทาเนนะ ดูก่อนท่านทั้งหลาย อย่า ปรงใจเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อถือ ด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ ต่อเมื่อใด ท่านได้รู้ท่านได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่า ธรรมเราใดเป็นกุศล เป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละ หรือควรปฏิบัติตาม กาลามสูตร10ข้อที่5คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่า มาตักกเหตุ ดูก่อนท่านทั้งหลาย อย่าปรงใจเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อถือ เพราะเป็นตรรกะ ต่อเมื่อใด ท่านได้รู้ท่านได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่า ธรรมเราใดเป็นกุศล ธรรมเราใดเป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละ หรือควรปฏิบัติตาม กาลามสูตร10ข้อที่6คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่า มานยเหตุ ดูก่อนท่านทั้งหลาย อย่าปรงใจเชื่อ อย่าพึ่งเชื่อถือ เพราะอนุมาน ต่อเมื่อใด ท่านได้รู้ ท่านได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่า ธรรมเหล่านั้นเป็นกุศล เป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละ หรือควรปฏิบัติตาม กาลามสูตร10ข้อที่7คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่า มา อาการะปริวิตักเกนะ ดูก่อนท่านทั้งหลาย อย่าปรงใจเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อถือ ด้วยการคิดตรองตามแนวเหตุผล ต่อเมื่อใด ท่านได้รู้ท่านได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่า ธรรมเราใดเป็นกุศล เป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละ หรือควรปฏิบัติตาม กาลามสูตร10ข้อที่8คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่า มาทิฏฐินิชฌานักขันติยา ดูก่อนท่านทั้งหลาย อย่าปลงใจเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อถือ เพราะเข้าได้กับทฤษฎีที่ได้พินิจพิเคราะห์ไว้แล้ว ต่อเมื่อใด ท่านได้รู้ ท่านได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่า ธรรมเหล่าใดเป็นกุศล ธรรมเหล่าใดเป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละหรือควรปฏิบัติตาม กาลามสูตร10ข้อที่9คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่า มารับพรูปตายะ ดูก่อนท่านทั้งหลาย อย่าปลงใจเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อถือ เพราะมองเห็นรูปลักษณะน่าจะเป็นไปได้ ต่อเมื่อใด ท่านได้รู้ ท่านได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่า ธรรมเหล่าใดเป็นกุศล ธรรมเหล่าใดเป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละ หรือควรปฏิบัติตาม กาลามสูตร10ข้อที่10คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่า มาสมโนโนครูติ ดูก่อนท่านทั้งหลาย อย่าปลงใจเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อถือ เพราะนับถือว่าสมณะท่านนี้ได้เป็นครู เป็นอาจารย์ของเรา ต่อเมื่อใด ท่านได้รู้ ท่านได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่า ธรรมเหล่าใดเป็นกุศล ธรรมเหล่าใดเป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละ หรือควรปฏิบัติตาม พุทธะท่านสอนไว้เช่นนี้ จงหมั่นคิด หมั่นตรอง หมั่นพิจารณา หมั่นปฏิบัติตามให้ถ้วนทั่วทุกตัวท่านเนอ